มันง่ายไงตอนแรกอะ
ชอบเว็บไซต์ต่างๆ ชอบแอนิเมชันชอบเล่นเกม
ไม่รู้เหมือนกันว่าเออทำไมถึงเลือกเรียน IT แต่ พอเรียนแล้วรู้สึกว่ามันใช่
เอกเนี้ยมันดีมากเลยผู้ชายก็สวย ผู้หญิงก็หล่อหรือไม่ใช่ เอกเรามีอะไรดีเยอะแยะแซ่บมากเปรี้ยวมาก ดีมากเลยโอเค เย้
ก็เพราะ IT มันมีความก้าวหน้าทางการงานมาก
คิดว่าอนาคตของชาติคงต้องใช้พึ่งเทคโนโลยีสารสนเทศมากขึ้น
เพราะ IT ต้องใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยใช้เยอะมี ทางด้านอินเทอร์เน็ตด้านข้อมูลพวกโซเชียลต่างๆที่เราต้องใช้อ่ะ
ถ้าถามว่ามาเรียน IT ทำไมล่ะคะ ก็พี่ติดอะแต่พอเรียนแล้วมันใช่อะ
เทคโนโลยีสารสนเทศไงชื่อมันน่าเรียน พอมาเรียนจริงแล้วก็ก็ดีกว่าที่คิดไว้เยอะอะ
ผมคิดว่า IT ก็คือเทคโนโลยี เทคโนโลยีก็คืออนาคตของโลกครับ
ก็เทคโนโลยีคืออนาคตแล้ว มันแอดติดอันนี้ก็เลยต้องเอาอันนี้แต่เรียนดีดีจริงๆเออ
คิดว่าเรียนเอก IT แล้วจะหางานง่าย
ชอบคอม
มันบอกแฟนเก่ามันชื่อคอม
เออเป็นคนชื่อคอมไง
มองกล้องด้วยครับ มองกล้องช่วยมองกล้องเลยครับ
อยากอยากเรียน IT เพราะเทคโนโลยีคืออนาคต
อยากเรียนเกี่ยวกับไอ้เทคโนโลยีเทคโนโลยีนี่แหละ
เพราะว่าใจสมาครับ
เพราะมีตัว I กับตัว T ชอบสองตัวนี้เลยมาเรียนด้วย
เรียน IT แล้วมันไปเรียนต่างประเทศได้ เออไปทำงานไปทำงานต่างประเทศได้ เออ
เพราะว่าผมติดเกมฮะ เพราะมันเกี่ยวกับคอมผมติดเกม
ก็เห็นมันเกี่ยวกับคอมก็เลยเลือกเรียนไปไง
ก็อยากเรียนแต่ชอบคอม
พ่อแม่อยากให้ผมเรียนอยู่ใกล้ๆบ้านครับ ผมก็เลยมาเรียนมอนครับ
คือจริงๆแล้วก็ไม่อยากเรียนเท่าไหร่หรอกแต่ คือเป็นคนที่ ยังไงดีวะ พ่อจับเรียนคอมตั้งแต่อนุบาลสอง มันเลยอยู่กับคอมตลอดเวลา มันก็เลยอยากเรียนค่อยๆมาเป็นคนที่ ค่อยๆค่อยๆจะเริ่ม เล่นโปรแกรมนู้นโปรแกรมนี้โปรแกรมนู้นโปรแกรมนี้ จนตัวเองอยากทำโปรแกรมเพิ่มมาก
IT เนี่ยเป็นเทคโนโลยีเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ และในปัจจุบันเนี่ย มีการใช้ด้านนี้กันมาก จึงมาเรียนเพราะว่าสนใจเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ กับแอปพลิเคชันเป็นมัลติมีเดีย
เมื่อวานมิ้งกินข้าวกับอะไร
อยากทำงานเมืองนอก หาเงินให้พ่อแม่ ซื้อบ้านซื้อรถเคลียร์บ้าน